โอ้ พี่น้องคะ วันนี้ฝนตกนะคะ ถ่ายแบบเรียวๆ มาให้ทุกคนดูเนาะ เพราะที่อังกฤษนี้ฝนตกแบบนี้แหละค่ะ เกือบทุกวันทุกวันพี่น้องเอ้ย เนาะ วันนี้ท่าทางจะไม่หยุด ก็เลยออกมาเลยจ้ะเนาะ พี่น้องคะ อันนั้นเพื่อนเมลีนะคะ พี่น้องคิดเอาว่าอายุเท่ากัน แต่ว่าตัวสูงมาก เขาดูเหมือน 13-14 ปีเลยค่ะ เนาะ แต่ทั้งๆ ที่ 10 ขวบเท่ากันกับเมลี เกิดก่อนเมลี 1 เดือนแค่นั้นจ้ะ ตอนแรกว่าจะพากันไปกินข้าวที่ใกล้ๆ บ้าน แต่ว่าคุณย่าอยากได้อันนั้นค่ะ อยากได้กางเกงใน ที่ไพรมาร์คก็จะมีอยู่ที่เมืองนี้ค่ะ ที่ใกล้ที่สุดคือ Harrogate ค่ะ พี่น้องคะ ดูดอกไม้ยังไม่ออก ในวันนี้คือวันที่ 9 นะคะ วันที่ 9 เมษายน แถวนี้ซากุระจะสวยมาก 9 เมษา 2567 เนาะค่ะ อุณหภูมิโอเคอยู่ค่ะ 12-13 องศา แต่ว่าฝนตกค่ะพี่น้องค่ะ Yeah ตอนเมลีเด็กๆ ตอนเมลีเบบี้ ปกติแล้วจะสวยมากเนาะ อีกสักประมาณ 2 อาทิตย์นะคะ เดี๋ยวจะพามาใหม่
We're just trying to have a day out.
Yeah รองเท้าบูทเนี่ยสกปรกแล้วคือโยนทิ้งเลยบูทตัวนี้ ใส่คุ้มค่ามากเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ Come on ไป สวัสดีจากอิงแลนด์ค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีทุกๆ คนนะคะ หวังว่าทุกคนจะสบายดี เดินกลับหลังเพราะว่าลมเห็นไหมพี่น้อง เดินกลับเดินหน้านี่ โอ้ย ลมแล้วก็ฝน <laughs> หวังว่าทุกคนจะสบายดีจ้ะ วันนี้ที่เมือง Harrogate เพื่อคุณย่านะ คุณย่าอยากได้ กกน. ค่ะ <laughs> กกน. สักสองแพ็คเพิ่นว่าเนาะ เพราะว่าตัวนี้ทรายเคยซื้อให้เพิ่นแล้วมันใส่ดีเนาะค่ะ เป็นแบบของคนแก่ พี่น้องคะ ไป ทรายก็จะพาเด็กไปกินข้าวด้วย ไม่รู้เขาจะไปกินที่ตรงไหนเนาะ เดี๋ยววันนี้ถ่ายแบบนี้ให้ทุกคนดูก่อนนะคะ อีก 2 อาทิตย์เนาะ 3 อาทิตย์นี้ คุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงมากๆ เนาะ วันแดดออกนี่จะสีชมพูสด สวยมากพี่น้องค่ะ อันนี้คือเขายังไม่บานเนาะ เพิ่งเริ่มออกจ้ะ เพิ่งเริ่มต๊อปเปาะแตะแปะออกมาเห็นไหมนะ นี่จ้ะ มุเจ้าเบิง มันจะงามมาก ตรงนี้จะเป็นขึ้นชื่อแถบนี้เนาะค่ะ ที่จะมาชม อ๋อ Thank you.
She's marrying you.
อ๋อ
Forget about Daddy.
<laughs> Come on then.
No, not actually.
ตรงนี้จะขึ้นชื่อเนาะค่ะสวนสาธารณะที่มีดอกซากุระสวยค่ะแถบนี้เนาะ เขามาถ่าย พรีเวดดิ้งกันมาถ่ายแฟชั่นนู่นนี่นั่นกันเยอะค่ะ น้องไม่ได้เกิดที่นี่นะคะ อยู่ที่นี่3 ขวบ3 ปีนะ <laughs> 3 ปีกว่าๆอุ้ยฟีบี้ your hair very nice Nice color and waving ของเมลีก็ nice color แต่ไม่ waving <laughs> ไม่ wave ไหม ไปไหนๆก็จะถ่ายให้ดูนะพี่น้องค่ะไม่มีคอนเทนต์อะไรนะพี่น้อง แต่นี่คือชีวิตจริง real life yes
Egg like that. Come on, egg like that. Come on.
สวยงามไม่แพ้ทางลีดนะคะ สถาปัตยกรรม ทางตรงนั้นแหล่งช้อปปิ้งนั้นก็สวยค่ะ แม่ไม่มีวิอันนั้นไม่มี
We will meet you at break.
แม่ไม่มีอินเทอร์เน็ต real life ก็คือเรื่องจริงๆอะนะคะพี่น้องคะ ไม่ได้มีคอนเทนต์อะไรค่ะ โอ้เด็กน้อยวิ่งเข้าไปในนั้นทรายชอบดูดอกไม้ในนั้น ถ่ายให้ดูเวลาเราไปไหนมาไหน sorry <laughs> จริงๆอะนะคะเห็นไหม กางร่มไม่ค่อยได้นะที่อังกฤษมันลมเห็นหมดนะจ๊ะเห็นปะ <laughs> ขนาดลม เท่านี้นะเมื่อวานลมแบบสุดๆเลยค่ะ อันนี้เป็นศูนย์การค้าของวิกตอเรียนะพี่น้องค่ะ Victoria Shopping Center เข้าไปในนี้จ้ะ สวยค่ะทรายชอบดู มาตอนไหนตอนไหนก็ดูคือเก่าจ้ะ เมลีมีเพื่อนวันนี้ ชวนคุณย่ามาอยู่นะคะ แต่คุณย่าไม่มา เพราะย่าบอกว่าฝนตกฉันไม่ออกไปหรอก แต่ให้เธอไปซื้อกางเกงในให้ฉันหน่อยว่างั้นค่ะพี่น้อง <laughs> ก็เลยได้เลย
วันนี้สองสาวเลือกทานพิซซ่านะคะ จากร้านที่ชื่นชอบของคนอังกฤษก็คือขึ้นชื่อเหมือนกันเป็นอาหารที่ทานง่ายๆ มีพิซซ่า มีพาย มีขนมหวาน มีแซนด์วิชอะไรอย่างนี้เนาะค่ะ ร้าน Greggs ค่ะพี่น้อง ร้าน Greggs Greggs บ่ค่ะพี่น้อง น้องมิลีนี่ชอบมากๆเลย พาชวนไป KFC ชวนไปแมคโดนัลล์ก็ไม่ไปวันนี้
ตรงนั้นจะเป็นสถานีรถไฟค่ะ Harrogate นี้ดีค่ะ มีรถไฟไปทุกที่เลยค่ะ แถวนี้เป็นศูนย์การค้านะคะ ศูนย์การค้ามีแต่คนเดินไม่มีรถเข้าจ้ะ ยาวไปนี่เลย อันนี้จะเป็นร้านของ Primark พี่น้อง Primark หรือว่า Primark แล้วแต่คนจะอ่าน ของถูกพี่น้องถูกมากๆ คุณย่ามาซื้อตรงนี้เพราะว่าทรายเคยซื้อไปให้แล้วใส่ดีนะคะ ตัวนี้เพิ่นว่าแบบที่มันไม่มีเป็นยังไงล่ะ มันไม่มีหัวยางที่แบบไม่รู้อธิบายไม่ถูกพี่น้องเพิ่นชอบเนาะที่ทรายซื้อไปให้เพิ่นตอนนั้นนะ มันจะมีหรือเปล่าก็ไม่รู้พี่น้องแบบมันรุ่นเก่าแล้วที่ทรายซื้อไปให้เพิ่น <laughs> เอาจีสตริงไปให้ย่าใส่เนาะ <laughs> อาจจะหาเจอไหมเพราะตอนนี้มันก็นานมากแล้วที่ซื้อไปให้เพิ่น รุ่นนี้ไม่ใช่จ้ะมินิ มันเป็นมินินะ มันต้องเป็นแบบใหญ่กว่านี้คล้ายๆนี่แหละจ้ะคล้ายๆ full คือแบบเต็มตัวนะจ้ะ ตอนนั้นมันแพ็ค3นะอันนี้มันแพ็ค4เลย ย่าบอกให้เอา2แพ็ค แต่มันไม่มีแบบผ้าที่เป็นที่ชายซื้อแต่ก่อน แต่ก่อนจะเป็นหัวแบบไม่ใช่หัวแบบนี้จ้ะ แบบหัวแบนๆน่ะนะพี่น้อง ยางหัวยางมันเห็นไหม มันแบบไม่ได้เป็นแบบนี้นะ ไม่ได้เป็นหัวแบบนี้ เป็นแบบแบนๆคล้ายๆแบบนี้จ้ะ น้องเมลี่ <laughs> ฟีบี้เมลี่
We didn't do anything. There's some large
หัวมันแบนๆแบบคล้ายๆแบบนี้แหละจ้ะแล้วก็ทำมาใหม่เนาะไม่มีอันแบบเก่าที่เราซื้อให้ย่า แล้วของคุณย่ามันจะเป็นไซส์มีเดียมมันไม่มีแบบเก่าที่คุณย่าใส่พี่น้องเขาก็ทำมาใหม่เรื่อยๆเนาะก็เลยจะเอาแบบนี้เราไปให้ย่าลองก่อน เอาชุดเดียวก่อนตอนแรกเพื่อนว่าให้ซื้อไป2ชุด ถ้าชอบก็คือเราได้มาบ่อยอยู่จ้ะเอาแบบนี้แหละถูกๆพี่น้อง6 ปอนด์เอง ใช่ไหม ใครไม่เห็นราคา โดยประมาณนะ6 ปอนด์เอาไซส์ S นี่ละให้ย่าพี่น้องนี่แหละมันจะชอบแบบนี้ที่เป็นแบนๆแบบนี้พลาสติกแบบนี้เพิ่นว่าเนาะเอาไปลองก่อนจ้ะนี่แหละเพราะมันหาแบบเก่าไม่เจอ วันนี้ฝนตกทั้งวันเลยค่ะพี่น้องคะ เอาบรรยากาศแบบฝนตกครึ้มๆมาให้ดูซื้อเสร็จแล้วค่ะ กางเกง ได้ใส่ได้กางเกงหนึ่งตัว จากไพรมาร์กนะพี่น้องคะแล้วก็กกนให้คุณย่าหนึ่งชุด <laughs> เพราะว่าไม่กล้าซื้อไปเพิ่นเยอะเพราะว่าถ้าไม่ถูกใจเพิ่นก็ไม่ใส่พี่น้องเพราะแบบเก่าที่เพิ่นสั่งนะมัน ไม่มีเขาทำแบบใหม่แล้ว ทิวลิปกำลังบานค่ะ แต่ว่ายังไม่บาน หมายถึงว่ายังไม่เต็มที่เนี่ยนะคะ ใส่ถ่ายให้ดูแล้วค่ะไปจุดเด่นๆ ใครมาอังกฤษอย่าพลาดเนาะค่ะเบ็ตตี้คาเฟ่เขาเรียกเบ็ตตี้ พี่น้องคะเห็นไหมคนต่อคิวกันนู่น ไม่ใช่สองคนนี้นะ <laughs> นั่นจ้ะเบ็ตตี้คาเฟ่ก็จะเป็น ชาเป็น กาแฟเป็นพวก เหมือนแบบว่า afternoon tea เนี่ยนะคะพี่น้องคะ นี่นะจ๊ะชื่อเพื่อน Betty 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 Cafe เด้อพี่น้องเด้อ ต่อคิวกัน ยาวเลย ใครไม่เคยเข้าไปนะเบตตี้เพราะว่าขี้เกียจรอคิวค่ะพี่น้องขี้เกียจรอคิว ส่วนใหญ่ก็เป็นคนมาท่องเที่ยวเนาะเมืองมันไม่ได้มีทุกเมืองค่ะ ต้องรอคิว เพื่อนน้องเมลี <laughs> นั่งน้ำตะกี้นี่ เปียกแล้วฟีบี้อยู่นั่น Your bum wet <laughs> ฝนฝนพี่น้องเอ้ย ไปจะพากลับบ้านเราแล้วทีนี้ฝนตกจ้ะ ได้ออกนอกบ้านจ้ะในวันฝนตกเนาะหมายถึงว่า มันติดอยู่ในบ้านหลายวันไม่ได้จ้ะพี่น้องคะเพราะว่าเด็กน้อยหยุดค่ะ มาได้กันขนมในดีเลือกเอาน้ำเพื่อนเพิ่นเลือกเอาขนม ไปลูกปะกลับบ้านทีนี้นั่นแหละพี่น้องคะ ถ้าไม่ฝนไม่ตกแดดดีๆจะพาทุกคนไปเดินหลายๆที่เนาะจ้ะ แต่อันนี้ก็ ประมาณนี้แหละจ้ะเนาะพี่น้องเนาะไป